Chain headshot.
นี่ไง
Chain headshot.
ตัวตึงอะครับ ตัวตึงอะครับ ก็ตัวตึงอะครับ โอ้โห รอบเดียวก็ตึง ดูดิ รอบนี้ยังตึง โอ้โห 4-2
Double kill.
มีดเหรอไอสัตว์ไอสัตว์
Triple kill.
มันไหลไม่ดีหัวร้อน สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOT M DANG Channel นะฮะ คลิปนี้เป็นคลิปเล่นเกม PB นะฮะ เป็นคลิปแรกเลยที่เล่นเกมนะ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็ไม่ได้เล่นจริงจังอะไรเนาะ ก็แบบ อยากจะมาเล่นแบบย้อนยุคสักหน่อยเล่นขำๆไปนะท่านตายเยอะ ค่าน้อยก็อย่าด่ากันเลยนะ มันไม่ได้แบบว่าเล่นไปแข่งประเทศชิงแชมป์อะไรขนาดนั้นเนาะใครอยากเล่นก็ เข้ามาเล่นได้เลยนะครับผมเนี่ยใครเจ๋งเข้ามาดูชื่อห้องซะด้วย โอ้โห
All right, let's move out.
1-1ด้วย เฮ้ยมันรู้ได้ไงวะ เดี๋ยวนี่คือเดินย่องที่สุดเลย โอ้มีเพื่อนออกมา
Double kill.
มาดีครับ ก็มาดีครับ อุ้ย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 เลือดเหลือ18ว่ะ
Chain headshot.
นี่ไง
Chain headshot.
ตัวตึงอะครับ ตัวตึงอะครับก็ตัวตึงอะครับโอ้โหรอบเดียวก็ตึงดูดิ
Chain headshot.
รอบนี้ยังตึง โอ้โห 4-2เฮ้ยโอ้โห ก็ว่าอยู่เพื่อนยิงอะไร แขนจัดเลยอ่ะดูดิ ปี61โอ้โห มี3คนละ ตึงจัดเลยเมื่อกี้ โอ้
Double kill.
เป็นคู่เลยดีกว่าโอ้โห นี่ไงเอ็ดช็อตอีกแล้ว
Headshot.
เฮ้ยมันแหลกมันแหลก เพื่อนแม่งบุกว่ะ เดี๋ยวจะโจม ไปเนี่ยโอ้โห มันต้องมาตรงนี้ อุ้ยว่าแล้ว โอ้โหเคาะแล้วนะเคาะแล้วนะ เคาะแล้วเคาะแล้ว นี่วันช็อตวันคิวดิ โอ้โห โดนไควันหลอย แตกไหมแตกดีโง่ <laughs> เราบุกมั่งดีกว่า แม่งหัวร้อนเกินไป อุ้ยเฉย ไปไหนฮอ โหไม่โดนใครเลย นี่ไงยิงทะลุควันไปดิ โอ้ยลูกสองนี่ไปแก โอ้โห
Double kill.
โอ้โหเก็บหมดตี้ เก็บหมดตี้เลย
Triple kill.
เก็บหมดตี้ดิหลอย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  อุ้ยอุ้ยลูกหมดลูกหมด หมอบดิเอ้ย โอ้โห2-1เหรอ สองควงเหรอ สองควงเหรอ อุ้ย16-8ว่ะ สุดจัดเลย นานๆจะมีสกอร์นี้ โอ้โหจะเอซิดอ่ะ นี่หลอยไปดิ หลอยไปดิหลอยไปดิ โอ้โหละลมมันนี่หว่า อารมณ์แบบให้มันรวมไหมหมดเลย ตามชื่อห้องอะฮะ อุ้ย ยืนนิ่ง AFK อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปืนแล้วมั้ง ตามก่อสร้างเลย โอ้โห ตัวแม่งกระพริบไง ตัวมันกระพริบไง โอ้โห ยังไงเราก็นำมันอะ นี่ไงแตกหนึ่ง ไปไหนอะโห เกือบโดน ใช่ปะเสียงอย่างงี้โอ้โห โอ้ยมันเท่ากันแล้วว่ะ
Double kill.
มีดเหรอไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์
Triple kill.
ไหลไม่ดีกว่าล้าน โอ้ยแต่ลูกซองสู้ไม่ได้ 4-1 4-1ลูกซองสู้ไม่ได้เลย ขอไปขอไปขอไปสวย แตกหนึ่ง ไปไหนโห เป็นไงเพื่อนไหวเปล่าไหวเปล่า ไม่ไหวเดี๋ยวกูเข้าไปช่วย โอ้โหเพื่อนมันเก็บหมดเลยนี่มา โอ้โห
Red team win.
ก็21-11อะครับ โอ้โห โอ้โห